โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกันก่อนเลยนะครับผม ก็อยู่กับผมจอห์นกันนะครับผม Facebook จอห์นกัน แอดมาขอสูตรไม่ใช่สูตรหรอกผมก็ไม่ได้มีสูตรอะไรเยอะแยะนะครับผมแอดมา เพื่อ แนะนำและเข้ากลุ่มได้นะครับผมเดี๋ยวผมฝากเงินก่อนผม ฝากไปสัก เท่าไหร่ดีวะ เราจะมาเล่นทุนน้อยๆนะครับผมเอาความเป็นจริงนะครับผมเล่นเอาความเป็นจริงอ่ะ500 500แล้วกันโอเคไป กด ไป ใส่เวลา แล้วก็ใส่สลิปเงินแนบไปด้วยนะครับผมเว็บใหม่นะ อะไรเน็ตช้าเหรอ โอเคมาแล้ว รอดำเนินการนะครับผมโอเคกลับไปที่หน้าแรก ก็เว็บนี้เป็นเขา โปรโมทเรื่องความเร็ว โปรโมทเรื่องเวลาการโอนอะไรอย่างเงี้ยนะมันเร็ว เขาว่านะ ไม่เกิน10 วิอะไรอย่างงี้ แต่ผมก็ว่ามันน่าจะเกินอยู่หรอก โอเคเงินเข้าแล้วมา เสียงเครื่องบินนะ พอดีบ้าน เป็นสนามบินนะครับผม <laughs> โอเควันนี้อยู่ที่แพมาติกนะกัน ก็ จะเล่นเกมที่มันไม่ซื้อฟรีสปินแล้วกันครับ เพราะว่าทุนน้อยแบบนี้ไม่ซื้อนะ มาลองเกมนี้ เกม ผู้ใหญ่บ้านแล้วกัน เข้ายากนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้นะ ก็ผมไม่ค่อยเข้าใจหรอกไม่เคยเล่นดูแต่เขาเล่นกัน นะครับ ถ้าตัวนี้เข้านี่แหละตามที่มันบอกแหละก็จะได้เป็นตัวคูณ นะครับ โอเคเบ็ดต่ำสุดได้ที่เท่าไหร่3 บาทโอเคไป3 บาทนี่แหละ ก็ความเข้าใจคือรอลุ้นช่องสุดท้ายนะถ้าเกิดอะไรอะไรก็มาก็รอลุ้นช่องสุดท้ายว่ามันจะให้ไหมนะครับ ถ้ามีช่องสุดท้ายมันจะได้คูณนะ แต่ยังไม่เห็น scatter เลย มาไหมไม่มาไม่มีอะไรมา อยากเห็นอะไรสักอย่างก่อนอะ ชื่นใจหน่อยเร็ว อย่างนี้เนี่ยโอ้โหไม่มา โอ้ย มาไหม มาไหมโอ้โห อ่ะมาไหมล่ะมาไหมล่ะมาไหมล่ะโอเคเข้า มาเร็ว แต่ผมเบส3 บาทเอง ฟรีสปินทำงานแล้วนะครับผม10หมุน ไป ก็เกมนี้มันมี up level ด้วยนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไงล่ะ เอ้ยสวย สวยสวยจัด สวยจัดสวยจัดสวยจัด ทำงานซ้ำซะด้วยเอาแล้วไง บวกอีก5ทำงานอยู่เป็นคูณ2โอเคไป นี่ไง นี่ไงนี่ไง54 บาทโอเค เข้าไหม เข้าไหมล่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ อ๋อ เฮ้ย ไม่เอานะ อย่านะ <laughs> โอ้โหมันไม่มาแล้ว กดหยุดไปที โอ้ยคูณ25คูณ25คูณ25โอเคได้คูณ2ไป150เมกะไปครับผม กับเบ็ด3 บาทนะถือว่าเยอะมากนะครับ200ละ โอ้โห บันเทิง บันเทิงฟรีเข้าด้วย เป็นคูณ3ใช่ไหม โอ้โห nice เป็นคูณ3เอาดิ เอาจริงดิ โคตรสวย เบ็ด3 บาทเฉย ก็ให้รู้ไว้นะครับผมว่าเบ็ดถูกก็ได้เงินนะครับผมเอาความเป็นจริงก็ประมาณนี้แหละ คงไม่มีอะไรเยอะกว่านี้แหละ คงจะไม่มีใครเติมเทละแสนสองแสนเพื่อมาเล่นสล็อตนะครับผมใช่ไหม จริงปะ ไม่ได้พลาดพิงนะ โอ้โหคูณ3ไปโอ้โหหนักทุกดอกอย่างนี้หนักทุกดอก ได้เลิกครับผมเบ็ด3 บาท หมดแล้วเหรอ โอ้โหคูณ20เมกะไป500ไหม600ว่ะ คุ้มครับผม20หมุน600เหลือตัวเดียวนะถ้าได้อีกตัวหนึ่งนะ จะสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปต่อกัน ไม่น่ามาแล้ว ไม่มา กดยับยับเลยนะ พอจะมาก็จ่าย6 บาทบ้าบอ อยากได้โบนัสนะต้องเข้าโบนัสแหละ โบนัสก็ไม่มาเลยนะ นี่ไง กล้าไหมไม่กล้าวะ มาดิ ก็ โอ้โหวาย ต้องมาแล้วครับ ปึ้งปังเปี้ยงโอ้โหไม่ยิงเลย ไม่มายิงเลย นี่ไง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 ยิงมา ปัง สุดท้ายครับผมพอแล้วเอาแค่นี้แหละ500 บาทครับผมวันนี้ เป็น 1,000 บาทโอเค ทำการถอนเงินเลยถอนโชว์ด้วยมา เพราะว่าเงินจริงนะครับผมยืนยันการถอนแค่นี้เลยการถอนเงินง่ายเร็วรวดเร็วทันใจโคตรเร็วเลย ทำง่ายมากนะครับผมเพราะว่าเราเชื่อมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็รอเงินเข้าแป๊บนึงเดี๋ยวรอเงินเข้าแล้วกันจะได้รู้ว่า ระบบมัน เร็วหรือเปล่านะครับผม เงินเข้าแล้วครับผมเงินเข้าแล้วเงินเข้าบัญชีผมแล้ว ไหนๆประวัติธุรกรรม ดำเนินการแล้ว 1,000 บาทเนี่ยครับผมเข้าแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ จบคลิปแค่นี้แล้วกัน ก็มาเล่นให้คนทุนน้อยดูนะว่า500 เบ็ดต่ำๆอย่างนี้มันก็ได้เงินนะครับผม500 บาทก็เยอะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ